สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบมบี้ ตอนนี้แบมกำลังเดินทางไปที่ท่าเรือปากบารา เพื่อที่จะไปเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะ แบมเดินทางจากสนามบินดอนเมืองไฟเช้าสุด เพื่อที่จะได้มาถึงสนามบินหาดใหญ่ในช่วงเช้านะคะ พอแบมเดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วจะมีรถตู้มารับไปส่งที่ท่าเรือ ปากบารานะคะ พอดีว่าแบมจองไว้กับเอเจนซี่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้จองไว้พอถึงสนามบินหาดใหญ่ก็สามารถซื้อตั๋วได้เลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ขายตั๋ว รถตู้บวกเรือไปเกาะหลีเป๊ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เต็มเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีตั๋วไป ก่อนเดินทางไปถึงท่าเรือปากบารา พี่คนขับรถตู้ก็พาเราแวะไปซื้อกาแฟแล้วก็กล้วยทอดมันทอดของขึ้นชื่อ ของจังหวัดสตูลนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของขึ้นชื่อจริงไหม เพราะพี่คนขับเขาบอกมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือยมมากเลยค่ะ เราตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อที่จะเดินทางไปสนามบินดอนเมืองเนาะ เราไปรอขึ้นเครื่องตั้งแต่ตีสี่เพราะว่าเราบินไฟเช้าสุดไงตั้งหกโมงสิบห้าเพื่อที่จะได้มาถึงสนามบินหาดใหญ่ในช่วงเช้า
ทุกคน คุณลุงคะนี่มันคือขนุนใช่ไหมคะขน
อ่ามันเป็นจำปาดะครับ
อ๋อจำปาดะ
จำปาดะมันจะมีเป็นเป็นผลไม้อ่าตามฤดูกาลของภาคใต้
คุณพี่คนขับรถบอกว่าถ้ามาถึงสตูลแล้วไม่ได้ทานจำปาดะทอด ก็คือยังมาไม่ถึงสตูลนะคะ ไอตอนแรกเราก็นึกว่าขนุนทอด เออ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้ทานจำปาดะทอด ตอนนี้แบมก็ได้เดินทางมาถึงที่ท่าเรือปากบาราแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังรอขึ้นเรือค่ะ
กำลังรอลงเรือรอบต่อไปนะคะทุกคน นี่ เราเช็คอินเข้ามาแล้ว
ตอนนี้แบมก็ได้ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือปากบาราไปยังเกาะหลีเป๊ะ
ฮันเน่
ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
<laughs>
แล้วแต่สภาพอากาศเด้อ ถ้าสภาพอากาศดีก็จะได้แวะเกาะ ตะรุเตานะคะ แต่วันที่แบมมาไม่ได้แวะนะทุกคน ฝนตกปรอยๆ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่คนขับเรือเขาก็เลยไม่ได้พาแวะเนาะ คลื่นแรงมากค่ะทุกคนแนะนำอันนี้สำคัญ ถ้าใครนั่งสปีดโบ๊ทแนะนำให้นั่งด้านหลังนะคะ มันจะโยกไม่แรง นั่งสปีดโบ๊ทมาได้สักระยะหนึ่งประมาณ เออ เกือบครึ่งทางแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าสปีดโบ๊ทของเราน่าจะมีปัญหานะ เพราะว่า จอด พี่กัปตันเขา เช็ค เขาหยุดนะ เขาหยุดเครื่องแล้วก็จอดเช็คสภาพสปีดโบ๊ทประมาณห้านาทีอะทุกคน เออ แล้วก็ใจหายนะ เพราะว่ามันอยู่กลางทะเลไง ว่ายน้ำก็ว่ายไม่เป็น มีหลายคนเมาสปีดโบ๊ทหรือว่าเมาคลื่นก็ไม่รู้ บางคนเขาก็ถือถุงพร้อมที่จะอ้วกเลยนะ แต่สำหรับใครที่เมารถเมาเรืออะไรประมาณเนี้ยน่ะ ที่ท่าเรือปากบาราเขามียาสำหรับเมารถเมาเรือขายนะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มี หาซื้อได้ง่าย คนขายของเต็มเลย ของฝากก็มีเยอะแยะมากมาย เย้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะหลีเป๊ะแล้วค่ะ โอ้ย เดินทางทั้งวันนี่แหละนะ ไปไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
โอ้ย เกาะหลีเป๊ะ Oh my god ทะเล โอ้ Honey, water there. Water is so clear, honey. Do you see? But here is not.
No, because here is.
Oh my god.
Don't drink and drive.
ทุกคนเราต้องหยุดถ่ายกันนะคะ
พอลงจากเรือแล้วจะมีพี่ๆ คนขับเรือหรือว่ากัปตันเรือเขาจะขนกระเป๋ามาให้เราถึงชายฝั่งเลยนะคะ
แท็ก อันนี้เขาเรียกแท็กซี่แท็กแท็กซี่
ใช่ รถรับจ้างภาษาอังกฤษเรียกแท็กซี่
ค่ะ
ภาษาไทยเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ค่ะ อันนี้คนละห้าสิบรอบเกาะใช่ไหมคะ อ๋อ
ต่อคนต่อเที่ยว
ค่ะ
You don't see a massage?
Yes, they have. ตอนนี้เราถึงที่พักของเราแล้วนะคะ แต่เราโทรให้เขาไปรับแล้ว มันไม่ มันโทรไม่ติด เราก็เลยต้องนั่งแท็กซี่มานะคะ Honey, you can take like this. Give me one.
Go, go, go.
แต่ค่าแท็กซี่ก็ไม่แพงนะคะทุกคน ห้าสิบบาทต่อคนต่อรอบ สามารถไปได้ทั่วเกาะ รอบเกาะเลย ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่คือต่อคนนะคะโอเคเช็คอินเข้าที่พักก่อนนะคะ อันนี้คือห้องพักของเรานะคะทุกคน
ขึ้นเลยครับ
อันนี้คือห้องของเรานะคะ ห้องใหญ่ดีนะคะทุกคน ห้องกว้างมาก จอง beachfront มานะคะ โอ้โห Oh my god เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็โอเคอยู่ค่ะ ใช้ได้ เลิศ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 สแมนแตน เปิดประตูออกจากห้องก็คือ เจอทะเลเลย เย้ เย้ How this is หืม
เช็คอินเข้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกมาเดินเล่น ทานข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับไปนอน ก็คือมันเหนื่อยอะนะ ว่าไม่ได้เด้อ เดินทางตั้งแต่ตีสามเนาะ ถึงเกาะหลีเป๊ะอีกทีก็บ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้วอะ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆดู เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปจะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ